เหมือนกันค่ะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ i3 ค่ะ i3 ราคาเท่ากันค่ะ 1,450 บาทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อผ้านะคะคอตตอนเกรดดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ จะเป็นลายขายดีของที่ร้านเลย รุ่นนี้จะเป็นสีสดๆนะคะ สีสดทุกสีเลยค่ะ ก็จะมีสีบานเย็นนะคะ สีแดงมะเหมี่ยว แล้วก็มีสีส้มพีช แล้วก็มีสีฟ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละสีนะคะ รหัส i2 ค่ะi3 ค่ะ รหัส i3 นะคะ รหัส i3 ค่ะ รหัส i3 ตัวแรกค่ะ สีบานเย็นนะคะ ใครตามหาสีบานเย็นอยู่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยใส่แล้วเกิดมากๆเลยค่ะ มันเป็นสีที่สว่างมากๆ แล้วก็เป็นสีที่ใส่แล้วสวยมาก ใส่กับกางเกงสีขาวนะคะ ลูกค้านะคะ สีนี้คือใส่กับกางเกงสีขาวแล้วเกิดมากๆเลยค่ะ ใส่สบายแล้วก็นุ่มมากๆสำหรับสีนี้นะคะ ใครมองหาสีบานเย็นอยู่นะแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้คืองานดีมากนะคะ คืองานดีมากใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ความยาวเริ่มต้นที่ 22 นิ้ว 22.5 23 23.5 แล้วก็ 24 ค่ะ มีไซส์ 38 40 42 44 แล้วก็ 46 รหัส i3 1,450 บาท รหัส i3 1,450 บาทค่ะ สีอื่นก็สวยเหมือนกันค่ะ สีนี้ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ สีนี้เรียกว่าสีแดงมะเหมี่ยวค่ะ สีแดงมะเหมี่ยวก็จะมีความอมชมพูอมแดงนะคะ สีแดงมะเหมี่ยวค่ะ รุ่นนี้ราคาเท่ากัน 1,450 บาท รหัส i3 ค่ะ รหัส i3 นะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ สีส้มพีชค่ะ มันจะไม่ได้เป็นสีส้มแบบส้มแบบส้มเลยนะคะ มันก็จะมีความแบบว่า soft ๆของตัวสีลงมาด้วยนะคะ ให้มันแบบละมุนละมุนนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความแบบเป็นสีส้มพีชนิดนึงนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ i3 นะคะ รหัส i3 ค่ะ แล้วก็สีฟ้าค่ะ สีนี้นะคะจะเป็นสีฟ้าอมม่วงนิดนึงนะคะ สีฟ้าอมม่วงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราใส่นะคะ มันใส่ขึ้นมาง่ายมากๆค่ะถ้าเป็นสีฟ้าโทนฟ้าอย่างเดียวเลยอะค่ะ เวลาใส่อะคนผิวสองสีจะใส่ยากมากๆนะคะ ฉะนั้นถ้าเราผสมสีม่วงลงไปอะค่ะ มันจะเข้ากับ undertone ของผิวสาวไทยสาวเอเชียนะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะที่ใส่ง่ายมากๆนะคะเป็นสีฟ้าที่คนผิวคล้ำสามารถใส่ได้ดาก็ยังใส่ได้นะ ดูนะ มันก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้รหัส i3 ค่ะ ลูกค้าบางคนไม่กล้าใส่สีสดนะคะ บางทีเรามีแต่สีขาวสีดำนะคะ ก็ลองเป็นสีอื่นๆบ้างนะคะ บานเย็นอะดาก็เคยลองใส่แล้วเรารู้สึกว่ามันดูสว่างขึ้นมามากๆเลยนะคะ ราคารวมส่งไหมถ้าโอนส่งฟรีค่ะ เก็บปลายทางจะมีบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้สีบานเย็นนะคะ เป็นสีที่สว่างมากจริงๆค่ะ แล้วก็ใส่สวย อันนี้ยอมรับเลยว่าคนผิวคล้ำก็ใส่สวยนะคะ มีทั้งหมด 4 สีค่ะสำหรับรุ่น i3 นะคะ รุ่น i3